ตะ มันปิยูมะ
ให้มาตัวตอไก่เสียง มายังตะคำ ใต้ ตุ ตามเต อะ เต อะ ตะ ตะ ตะกา ตะกา ตะกากะ ตะกากะ
เนิมตะ รอเพสลับโปติ อะอะเกือ ตออะไข่ เปลี่ยน อะ อะ เป็นอัด อัด รอให้ฝึกอ่าน อัด อัด ตัก ตัก ตำ ตำ กัด กัด
ให้มาตัวตอ